อันนี้เป็นบรรยากาศในถ้ำ ฤาษี อยู่ใกล้ๆกับวัดถ้ำเมืองนะนะครับ วันนี้ผม จะมาฝึกนั่งสมถกรรมฐาน ในถ้ำฤาษีแห่งนี้นะครับ ก็ก่อนจะมานั่งก็เดินสำรวจดูแล้วก็สัมผัสพลังงานอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะมานั่งสมาธิแล้วก็ จะ มานอนที่นี่ด้วย1 คืน หรือว่าจะมีประสบการณ์อะไร เกิดขึ้นบ้าง นี่ถุงนอนของผม หลายคนเข้าใจผิดว่าจะต้องแบบ กลัวผีกลัวผีอะไรในถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอะไรที่อยู่ที่เนี่ย ท่านไม่มาทำอะไรหรอกครับ ถ้าอย่างมากก็มีพวกสัมภเวสี หรือว่าวิญญาณเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวิญญาณพวกไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะมาขอส่วนบุญ ก็เราก็อุทิศให้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะกลัวกันไปเอง นี่ถุงนอนผม ในถ้ำนี่เย็นมากนะครับ ผมต้องใส่เสื้อกันหนาว หนาวมาก นี่ถุงนอน อันนี้เดี๋ยวผมปูนั่งสมาธิก่อน เนาะก็เดี๋ยว ผมปูไว้2ชั้นก่อนนะ ถอดรองเท้าก่อน บรรยากาศก็ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะ อาราธนาศีล8ก่อนนะครับแล้วก็จะนั่งสมาธิ ก็จบคลิปก่อนเท่านี้เนาะ ไว้มีประสบการณ์ในคืนนี้ เกิดอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยว เก็บไว้เล่าให้ฟังละกัน